นายสนธิ ลิ้มทองกุล อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เปิดเวทีเสวนาความจริงมีหนึ่งเดียวเพื่อชาติ โดยชี้นะคะว่าประเทศไทยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลการเมืองหรือรัฐบาลทหาร ต่างก็มีปัญหาที่ประชาชนต้องอดทนมาโดยตลอด และไม่มีรัฐบาลใดสามารถแก้ไขได้ รวมไปถึงปัญหาความไม่เท่าเทียมของกระบวนการยุติธรรม อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าปมคดีที่ดินเขากระโดงและที่ดินอัลไพน์มีการใช้อำนาจทางการเมืองของนักการเมือง โดยเฉพาะการเปิดดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย
ตอนนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเข้ามาฟาดฟันพรรคภูมิใจไทยเรื่องเขากระโดง เพราะว่าตัวเองต้องการจะเจรจาต่อรองเรื่องเอาพาย การเมืองมันมีอยู่แค่นี้ นะไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียว
ตัวนายสนธิเองก็ยังได้สะท้อนภาพการเมืองไทยในเวลานี้ว่าใกล้สุกงอมค่ะ และหากจำเป็นต้องลงถนนก็จะทำเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต แต่ขอพิจารณาตามสถานการณ์ พร้อมกับระบุว่ากำลังเรียบเรียงคำร้องเรียนก่อนที่จะเดินทางเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้คำตอบเหล่านี้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผม วัดไปตามสถานการณ์ นะฮะ คือคุณอย่ามาตั้งคำถามบีบให้ผมพูดว่าผมจะออกลงถนนหรือเปล่าผมไม่รู้ นะฮะ ผมอายุมากแล้วเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดแล้ว ก็คงไม่อยากลงแต่ถ้าจำเป็นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตผมก็จะทำ แต่ณวันนั้นขอพิจารณาตามสถานการณ์
สถานการณ์ตอนนี้
ผมคิดว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนแรงขึ้นมาแล้ว นะฮะ แต่อาจจะต้องรอให้มันเดือดกว่านี้นิดหน่อย นะฮะอาจจะต้องรอให้มันเดือดกว่านี้นิดหน่อย
รอเพื่อให้จุดติดเหรอคะ
อะไรฮะที่ครับ
รอเพื่อให้สถานการณ์ให้จุดติดเหรอคะประเด็นที่ไล่มาเนี่ยสถานการณ์ถือว่าสุกงอมหรือยังคะทางการเมือง
ผมคิดว่า สำหรับประชาชนอย่างผมเนี่ยมันมันใกล้สุกงอมแล้ว
และนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยอมรับนะคะว่าการเปิดเวทีวันนี้เป็นการเช็คเสียงทดสอบกำลังพร้อมอุ่นเครื่องมวลชนที่เคยอยู่กับนายสนธิมาก่อนแต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวเพียงแต่เวลานี้ต้องให้ความรู้กับประชาชนเรื่องของรัฐธรรมนูญ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาชญากรรมรวมถึงประเด็นของนายทักษิณชินวัตรด้วยค่ะ พร้อมกับยืนยันนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสนธิจะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแน่นอนพร้อมปฏิเสธการเคลื่อนไหวของมวลชนในลักษณะนี้เป็นการนำกฎหมู่อยู่อยู่เหนือกฎหมายแต่อ้างว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่มีใครนำกฎหมู่ไปอยู่เหนือกฎหมายได้ค่ะ